ดูห่าง
ไม่ใช่หนังฆาตกรรมโรคจิต So today อืมเคินเอ่อวันนี้นะครับ เป็นวันที่
เรื่องงามยามดี
เลิกงามยามดี วันนี้วันที่
ไปรษณีย์มาส่งของ
เฮ้ยทำไมมีแต่คนของของเขากิน
ๆพี่กินนะ
อีแม่งสนีย์เลย
อ้าวพรีเซนเตอร์เข้ามา นี่คือพิธีกรภาคสนามของเรา
ทิป
อืมอืมคือ if if
อ่ะกินก็ได้อื ม
if you could see uh, the review on the YouTube, we gotta talk about when we uh, sheep a box sheep แปลว่าแกะ box แปลว่ากล่อง คือเป็นภาษาอังกฤษของอีกอ
พูดภาษาไทยเถอะขอร้อง
This is the this is a box that the delivery to me
พนอ
เอ่อ ธนาซีวิกรันโยธินคันทสแควร์ in eight นั่นแหละ
ทิปเคียว
blah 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 blah.
มาก
We gonna uh see in the inside the block block box. So the first of all, we gonna กรีดคูซิโอ
ตึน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 
ให้กูทำอะไร
ไม่กล้า
ถ้าวูมันมันดูเป็นอันนี้ปะวะ ขวัญมากปะวะ
ไอที่แม่งมือสั่น
เอากรีดเครื่องทำไมมึง
ต้องใช้คนที่ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ มีกำลังเยอะ มีกำลังกล้ามแขนเยอะ ประมาณ สามสิบห้ากรัมต่อกิโลเมตรในการกรีดหนึ่งครั้ง
มันขนาดนั้นเลยทีเดียว
สักพักมึงทะลุเข้ากอง iPad กูกูทับทุบเลยนะ หัวเราะ
กูขอโทษจริงๆ
อย่าพึ่ง ทำไมมึงไม่กรีดด้านนี้ด้วย
เอา
เออ
กูกลัวดวงนะ
จริงๆกูว่าจะหยิบฉลากขึ้นมาอ่านก่อนเหมือนก่อนกินยา มึงข้าม step กูไปเลย
กูมึงยืนให้กูเอง
โอเค This is iPad มีมีเขา save ให้ยังดี
โอ๊ยมาแล้ว
กล้องดับ อ่า ซึ่งการกระแทกมาก
อือหือ
ฝุ่น เอ่อ got off
อ่ะกล่อง
นี่คือกล่องนะครับ
ทิ้งทิ้ง
ที่มีการ save นะครับ เมื่อเราไม่ใช้ก็โยนมันทิ้งครับอย่างนี้เลยนะครับ
ว้
เก็บได้
นี่คือ
ไอ้
ไหมครับ
iPad ที่เราได้นะครับ
ทิ้งได้ไหมคะ
อันนี้ทิ้งได้ไหมคะ
ซึ่งไม่ได้ครับ น้ำหนักก็เบามากนะครับ อ่า ผมจะพูดถึงสภาพทั่วๆไปของ iPad ก่อนนะครับ iPad Doc Communicate
กลัวมึงพอเถอะของ
<laughs> เออ ว่างั้นแหละซึ่งนี่คือสีสีขาวนะครับ
iPad มึงบังหน้ากว่า
ที่เราได้มาเอาขอคัตเตอร์อีกรอบนึงครับ
เขาเวอร์ไปไหนแล้วอ่ะ
cover อยู่ข้างใต้เออลืมหยิบขึ้นมาว่ะ
โอ้ยลืมอยู่ cover ด่วนๆอุ้ย
เอาลงไปหยิบสิ นี่นะครับ เราก็จะค่อยๆกรีดนะครับ
นายน่าจะเป็นนายแล้วล่ะ
ค่อยๆกรีดจืดโอ้ยอย่างระมัดระวังนะครับ เหมือนใน YouTube ที่เขาเคยรีวิวกันนะครับสักพักชั่วเข้าหน้าครับ
รู้สึก
ถ่ายทอดสด
การฆาตกรรม
อื ม เขาจะค่อยๆกรีดออกมาอย่างระระระเมียดระไมนะครับ
เฮ้ยแล้วนี่กูมากินอะไรของ
นั่นไงสมน้ำหน้าไอ
สำลักเลยครับ คำสิง อ่ะ
เรามีส่วนร่วมเหรอ
นี่นี่ก็จะมีเอ่อ the plastic wrap อยู่นะครับ เราก็ต้องแกะออกมาหนึ่งชั้นนะครับ
พลาสติกแวบแกะออกเลยค่ะ
ซึ่งสามารถกันได้ทั้งน้ำความชื้นและความน้ำ
โอ้โห อันนี้คือสีขาวนะคะ
นี่เพียวอ่ะ
ครับ ภายภายในบรรจุนะครับเอาตั้งมือขึ้นมาเป็นโต๊ะหน่อยครับ
อ่า
อ่ะ ตะแคงนิดนึง
มีหน้าที่แค่เป็นโต๊ะใช่ไหมคะ
ตะแคงแล้วก็แทงเลยจ้า
แบนเหมือนกันไม่เป็นไรหรอกมึง
นี่นะครับก็คือ iPad ที่แทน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 
แทนแทนแท น
โอ้
นะครับก็คือ iPad เขาก็จะมีพลาสติกอีกหนึ่งชั้นนะครับ
อุ้ย
อุ้ย โซมันเบามากครับ มันสามารถล่อนออกมาได้จากกับกล่องเลยครับ อ่าอ่า
อ่ามึงเริ่ม
ขอ
นอนก่อน
มึงเริ่ม
ขอมือ
นอนก่อน
ตรงไหนคะ
เบาๆช่วยรับ
มือเบาๆทำอะไรคะ
iPad ออกมาจากกล่องด้วยครับ
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ ออกมาแล้วนะครับ
โอ้ ย
ชิบหาย
สำเร็จเป็นคนแรกค่ะ
และนี่ก็คือ iPad แม่งมึงหล่น นี่ก็คือนะครับสาย dock ที่สามารถเสียบชาร์จได้กับ ยู เอส บี ทั่วไป and have a one of ที่อะไรวะลืม
อะแดปเตอร์
เออ adapter นะครับ
อันนี้
และ this is เอ่อ
คู่มือ
กูว่าน่าจะเออนั่นแหละครับ instruction นะครับ เกี่ยวกับคู่มือแล้วก็ iPad นะ
น้องฟ้า
What
ครับ
หยิบคิทแคทให้กูหน่อย
กี่กี่จีคะกี่จีคะ
โอ้ยกูล้างมือก่อนอุ้ย
เอ่อ นี่ก็ talk about
จะเห็นปะละมึงมันกลับข้างกัน
สามสิบสองค่ะ เฉลย
นะครับ ซึ่งคู่มือนี้ก็จะคล้ายๆกับ
ทำไมมันไม่เขียนว่าสองวะ
พี่แค่ไม่อยู่ไหน
บนกล่องเหรอ
มันเขียน iPad ธรรมดาวะ บี เค
ไม่ใช่ซ้าย
ไม่
นะครับ
กูอยากกินแล้ว
แล้วต่อจากนี้จะเป็นการ operate นะครับ
ผ่าตัดออก
ภายในก็ไม่ต้องอ่านแล้วนะครับ ก็เหมือนทั่วไป
ฮะ
ดูถูกกู
มันไม่ยอมเขียน iPad สองเนาะ
ให้กูอันเดียว
สักพักเป็น iPad หนึ่งกูร้องไห้เลยนะครับ
ไม่แต่มันมีกล้อง
ไม่ไม่ไม่ iPad มันเขียนได้แค่ด้านหลังว่า iPad แค่นั้นแหละที่เราไปดู
ใช่ไหม
ครับ
มันควรจะเขียน มันควรจะเขียนนะคะ จริง ๆ แล้วอะ
และนี่ก็คือการที่ เอ่อเปิด
แต่เราสังเกตได้ง่าย ๆ คือกล้อง เห็นไหมคะ
ไอโฟนสี่มึงก็ไม่เขียนคำว่าไอโฟนสี่
ทำไมห้องนี้มันร้อนจังวะ
No, it's very good weather now.
ขอโทษนะ คะ
Very bad
Sexy girl ไง
อยากได้
ห้องเลยฮอต
temperature.
รอทีจีกลับไปซื้อที่บ้าน
ครับแล้วก็จบรายการเพียงเท่านี้ครับ My plan is breaking ครับ บาบุย หากใครมีตังก็ไปซื้อที่ไทยนะครับไม่
ทีจีดีกว่าค่ะ ซื้อทีจีดีกว่า
ปอดที่ดี น่ารัก